โอ้โหไม่บานเลย ติดตรงเนี้ย
บานอยู่
บานเลยนะ
บานอยู่ ให้มันลงไปก่อน
ไม่บานนะ
บาน รอดึงขึ้นค่ะ จะได้ไหม
ติดติดละ มันดึบๆแต่จะน่าจะเป็นบ้านไหน
นะ เออไหนดูดิ ได้ปลาอะไร
มันนินไม่เอาเลยเกลียดปล่อย
ไปขายแล้วครับ
เอาหมูให้มาตัว ดึบดึบ
ได้ปลาหมอหนึ่งตัว
เดี๋ยว
โอ้
สองตัว
ได้ปลาหมอสองตัว
เฮ้ยคือจะได้เป็นร่วง
เอามา เอามา มา
นั่นร่วงจริง
นั่นนั่นอ่ะโอ้โห วันชัย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว